กันไม่เป็นไรเก่งเก่งยอเก่งเก่งผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทีมพี่เมย์ก่อนเลยค่ะเป็นไงบ้างในที่สุดเราในที่สุดใช่ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนที่มีการออนแอร์ครั้งแรกก็จะมีความแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยการเดินทางมันถึงจุด ระหว่างทางแหละเราเราชอบการเดินทางมาตลอดทุกครั้งเนาะพอมันถึงจุดที่เราเริ่มแบบออนแอร์ทุกคนดูมันเหมือนระหว่างทางกึ่งกลางของเส้นเรื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นและใหญทุกคนได้รับชมกันแล้วก็อยากรู้ว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะครับนี่แหละครคล้ายๆกันนะครับคือไม่ว่าเราจะตัดมาดูโพสต์มันมากีดสิบี่ร้อยครั้งครับแต่วันที่ที่อยู่ในโรงที่ฉาย EP หนึ่งด้วยกันเนี่ยมันจะแบบมันจะมีความตื่นเต้นและสนุกขึ้นสำหรับผมตลอดเลย รอบนี้เรียกว่าเราก็กลับมาทิ่งใหญ่กว่าเดิมเราก็แฟนๆก็ให้การสัพพอร์ตแบ,บบว่าโซอ,ลลอาดีใจใมาก <c oughs> ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆตรงนี้เลยนะคะแบบขอบคุณมากๆเลยคือแบบเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศขายบาทเลยค่ะแล้วพอประกาศมาว่าโซอาเราก็แบบทุกคนดีใจทีงานทุกคนดีใจมากๆเพราะเราก็เต็มที่กันมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนพวกเราจนถึงตอนนี้และสนับสนุนต่อไปนะคะ ไ,ได้ด้าวาอีเวนต์นี้ก็คือมีแฟนๆอินเตอร์จองหัวตรงเพื่อมาใช่ค่ะใช่ค่ะมีแฟนๆต่างชาติมาหลายประเทศมากๆก็อยากจะขอบคุณแบบแฟนๆอินเตอร์ทุกคนมากมากเลยนะคะที่บินมาเพื่อง,งานนี้โดยเฉพาะค่ะมาพูดถึงการกกับบ้างพีเนเป็นยังไงบ้างของงานชิ้นนี้มันมีอะไรที่แบบพิเศษขึ้นจากตอนเ,ออเรื่องที่แล้วไหมโ okay. อเคสำหรับผมพูดได้เต็มปากว่ายากที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับเพราะว่ามันมันมัน มันมันใต้น้ําด้วยหนึ่งแล้วก็พอมันไปอยู่ที่เกาะคือใช้ใช้วิธีการถ่ายที่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพในเวลาน,านานมากเลยครับเ<ม>พราะฉะนั้นมันปรับหลายอย่างเวลาถ่ายนานขึ้นหรือการจัดการมันยากขึ้นหมดเลยครับก็อยากให้ติดตามในในส่วนของทุกๆกภาคของเราเลยว่ามันมันมากเลยครับแล้วกับฟอร์พีนะคะเคมีของเขาเรื่องนี้มันรับมีคุขนาดไหนสายตาของผู้กับอย่างเราเออคือต้องบอกว่าเราส,สนิทมากขึ้นจากเลอรบินียมา พอสมควรนะครับแต่พอมาถึงมาถึงเรื่องนี้ก็บางทีดูไปแล้วก็เวลาเรานั้งดูมอเราก็จะรู้สึกว่าบางทีลืมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่านี่คือกําลังแสดงอยู่อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้หมายเรื่องเรื่องนั้นอย่างนั้นอย่างเดียวแต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่าพอเราเราอยู่ในบรรยากาศนั้นนะครับที่มีทะเลนู่นนี่นั่นหรือว่าตัวฟอดเองที่อยู่ในในทะเลอยู่ในเกาะเลยรู้สึกว่ามันมันเป็นคนที่นั่นเลยอะไเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นจริงส่วนพี่เมย์ลครับเป็นยังไงกับการที่แบบครั้งแรกที่บอกว่าขึ้นมากกับด้้ววยแแลก็ถม ซีนใต้น้าก็ลงเป็นคุมเองเลยวิตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆซีนซีนใต้น้าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราซ้อมกันมาเยอะมากซ้อมในสระด้วยซ้อมซ้อมก่อนจะลงทะเลจริงแล้วพอลงทะเลจริงเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่ามันมันมีความยากหลายอย่างมันมีทั้งแบบออพายุเข้ามีตะกอนมีมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วน้องจะต้องแบบว่าทําการแสดงใต้ทะเลโดยที่น้องไม่สามารถขึ้นมาได้มันก็เลยเป็นความยาก ในส่วนนี้ซึ่งซึ่งพอมันออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมันมากๆค่ะก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุมคา<ช>ค้มค่าคมากๆได้ลงไปค่ะในฐานะนักเขียนแล้วเสนอพอเราลง,งไปเรารู้สึกว่ามันแบบเป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมคะ ยิ่งกว่าที่ตั้งใจไว้อีกคะ่ะเพราะว่าตอนตอนที่เราเขียนอะเราไปเรียนมาแล้วเพื่อที่จะรู้คือคือต้อ,องบอกก่อนว่าเม่เรียนดำน้ารอบเนี้เพราะว่าอยากจะเข้าใจความรู้สึกของมหาสมุทรว่าทําไมเขาถึงรักใต้ทะเลเราก็เลยอยากจะรู้ทุกๆอย่างทุกๆขั้นตอนก่อนที่จะมีการถ่ายทําเราก็เลยไปเรียนด้วยแต่พอวันที่เราได้ลงทะเลจริงเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กว่านั้นมันมันทะเลมันกว้างใหญ่กว่านั้นแล้วก็ให้รู้เหตุผลว่าทําไมมหาสมุทรถึงรักทะเลมากๆ ในเรอว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าทุ่มลงเยอะพอสมควรเลยไหมคะก็เยอะเยอะค่ะจบแล้วฮะเยอะค่ะจบค่ะมีมีซีนหนังไหมที่ว่าแบบว่าอยากบอกว่าสปอยแฟนแฟนสักหน่อยว่าแบบซีนนี้เป็นซีนที่รู้สึกว่าโอ้แบบอยากให้แฟนได้ชมจริงจริงไหมพี่แดงไห มให้พี่เนซีนหนึ่งพี่เนซีนโอเคอเคนละซีนเ,เลวครับคือของผมถ้าถ้าพูดอยากให้เห็นทะเลก,ก็คงเป็นเรือท,ทุกทุกซีนที่เป็นเรือครับเพราะว่ามันหนึ่งคือมันถ่ายทํายากด้วยแล้วก็ในการถ่ายทํายากน้องทั้งฟอร์ดและพีทำกันบ้ามนมาได้ดีมาเลยแบบเราไม่ต้องถ่ายหลายเทคมากเพราะว่าแค่เทคเดียวก็ยากมากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ให้ดูซีนเรือต่างๆนะครับอืก็ถ้าพี่เนยเป็นเรืองั้นขอบเป็นใต้น้ำแล้วกันครับ เราจะได้มีบนบกเราก็จะมีใต้น้ำก็อยากให้ดูซีในใต้น้ำทุกซีนกันค่ะเพราะว่ามันมันใช้ความพยายามหนักมากในการที่จะแบบลงไปไม่ว่าจะเป็นฟรีไดหรือสปูบ้าก,ก็ตามเพราะว่าทุกครั้งอ่ะเราลงได้ได้แล้วประมาณ4 5่สถึงหชั่วโมงมันลงได้แค่นานจริงๆหมายความว่าใน1ชั่วโมงนั้นเราต้องทําให้ได้ทั้งแบบให้ได้ครบช็อตใช่ทุกช็อตใช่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 เพราะฉะนั้นเราการลงหนึ่งครั้งมันมันมันใช้พลังงานเยอะมาก,มากๆอะไรย่างี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเพราะว่าน้องๆพุ่มเทมากๆจริงๆค ท่านก็ลองพูดถึงซีทะเลไหนให้ทั้งคู่ลองพูดถึงซีที่ตัวเองต้องลงเป็นไหนช้าเป็นการถ่ายทำอะไรบ้างเลือกสักก่อนกันได้ครับที่จริงซีแรกซีแรกที่เราลงทะเลไปเลยคือซีนซีนเทลเลอร์ครับจริงจงช่วยชีวิตซีนนั้นซึ่งเป็นซีนที่อย่างที่เมย์บอกว่าเราซ้อมกันมาเยอะมากเพราะว่าเป็นซีนที่อันตรายด้วยเพราะม่พีทที่เป็นต้องรักเนี่ยก็ต้องแบบเขาเขาต้องกลัวจริงจริงเหมือนเหมือนแพนิคอยู่ใต้น้ำจริงๆริงแล้วเราเอง ที่อยู่รอบๆหรือเซฟตี้ก็ไม่รู้ว่าบางทีถึงเราจะมีโค้ดว่าเอออันนี้คือไม่ไหวจริงๆแต่ว่าบางทีก็กลัวว่าเขาจะลืมว่าอันนี้คือโค้ดที่ต้องทำถ้าเขาไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาพอพอเล่นจริงๆไงครับก็ต้องสเตปพี่พีตลอดมันก็เลยอันตรายแล้วก็เป็นห่วงเขามากแต่ท้ายก็ออกมาได้ดีแล้วก็เสวยมากพิมพ์คอมเมนต์สินั้นแล้วก็ภูมิใจมากๆครับใช่ครับก็น่าจะเป็นซีนที่ต่อกันเพราะว่าผมมานั่งคิดว่าแบบซีนที่ เป็นซีนจุกการใต้น้ำน่าจะเป็นซีนที่ยากที่สุดครับเพราะว่าอย่างแรกก็คือเหมือนเราจะต้องถอดตัวเลเวเลเตอร์ของการหายใจ<ม>แล้วก็ถุงต้องต้องถอดตัวแว่นด้วยซึ่ง2องอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นเทคนิคที่ต้องใช้สําหรับการขอใบอนุญาตดําน้นําอยู่แล้วใช่แล้วก็เรียกได้ว่าโชคดีที่มีคุณครูแล้วก็พี่ทุกคนที่เป็นโปรเฟสเนอลคอยซัพพอร์ตเราตลอดใน ตลอดการถ่ายทาเพราะว่าทุกคนเห็นว่าถึงแม้ว่าแบบซีนที่ออกมาครับมันจะเป็นซีนที่ต่อกัน mm hmm. หลายหายนาที mm hmm. แต่ว่าพอถึงเวลาการถ่ายจริงๆครับเราจะต้องเหมือนเมเนจคุยกันก่อนตั้งแต่บนเรือว่าลงไปเราจะถ่ายซอยกันยังไง mm hmm. พอลงไปถ่ายใต้น้ําปุ๊บเอ่อเป็นซีนเพนนิงหรือว่าซีนดราม่าครับผมจะต้องแบบถ่ายแค่ช่วงแรกก่อนแล้วก็อันที่สองค่อยเป็นฟอดเข้ามาทำเป็นซอยเรือร่อยๆแล้วค่อยตัดตัดซอยเป็นจูบเออหรือแบบเอาแว่นออกซึ่งแบบ สมมติว่าผมถ่ายอยู่ฟอร์ดต้องรอหรือว่าถ้าเกิดผมถ่ายอยู่้ถ้าเกิดว่าฟอร์ดถ่ายอยู่ผมก็ต้องรอเหมือนกันซึ่งจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่นานมากก็คือผมถอดแว่นเพราะว่าต้องใช้แว่นของผมเนี่ยให้ฟอร์ดถ่ายเป็น P.O.V. เสร็จแล้วก็เหมือนพอถอดแว่นมาครับทุกคนเหมือนกับว่าเราสายตาสั้นเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าพี่ผู้ช่วยครับเขาอยากให้เราทําอะไรต่อผมก็ลืมตาอย่างนั้นจําได้ว่านานมากจนแบบขึ้นมาพี่ก็บอกว่าแบบพี่ก็ลืมไปเลยว่าจะต้องใช้แว่นพีชอะถ่าย แล้วจริงๆเราพี่สามารถหลับตาได้นะลืมตาก็ได้แต่ผมว่าลืมตาอยู่ตลอดจนแบบพี่เขาจะเขียนกระดานบอกใต้น้าก็ไม่ทันแล้วเขาเลยบอกเออแบบเก่งมากที่ลืมตาได้ตลอดเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเราสามารถลืมตาใต้น้ำได้ครับแต่ว่าจะต้องแบบฝึกนิดนึงใช่ครับแต่ก็โชคดีที่ผ่านมาได้ดีๆครับยกได้ว่าเราก็จะได้เห็นสีสวยๆของทะเลไทยใช่ค่ะจะจะพลาดไม่ได้เลยสําหรับมีไมวายเราก็ต้องพูดว่าฉากเอ็นซีก็ถือว่าเป็นยืนหนึ่งในวาร อยากให้พี่เมย์พูดหน่อยว่าแบบรอบนี้เราจะเห็นความจิ้นความฟินในระดับไหนคะเราใช้คําว่าครบรถดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเราปฏิเสธได้เนว่าความรักมันจะต้องมีส่วนประกอบหลายๆอย่างผสมเข้ามาเพื่อเป็นแบบว่าให้ให้ครบให้ครบองค์ประกอบของทุกส่วนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย NC หรือฉากเลิฟซเนี่ยก็เป็น c ีหนึ่งในองค์ประกอบนั้นซึ่งจะครบรถแค่ไหนก็อยากให้ติดตามเพราะว่าเราก็มั่นใจระดับหนึ่งว่ามันก<น>็ครบรถมากๆค่ะอ่าค่ะ,คะ,คะถ้างั้นสุดท้ายละให้ฝากแฟน,แฟนติดตามซีนนี้น่ค่ะเพราะว่าจะเริ่มถึงการเดินทางเริ่มต้นอย่าง จริงแลควใช่ค่ะก็ความรักของต้องรักกมหาสมุทรกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะก็อยากใุกคนมาต้องรักมหาสมุทรด้วยกันค่ะทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง g m N 2 5และสามารถรับชมย้อนหลังเวอร์ชั่นออนไลน์ได้ที่ ICE หรือ w e b บ q q o o m ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ